โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาประกอบคอมกันนะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมซื้อบอร์ดมาใหม่แล้วนะครับอ่าแล้วก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะโอเคนะครับ เราเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ผมอ่า ผมจะถอดตัว สลักมันออกก่อนนะครับอ่ะ สลักเนี่ยนะครับอ่าเห็นไหม นะครับตัวสลักเนี่ยเราต้องปลดออกสองข้างเลยนะครับเนี่ย แน่นมากนะครับ อ่า โอเคแล้วก็ เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็แล้วก็ค่อย ดันมันออกมาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ ดังนั้นเราก็ เอา ซี พี ยู มาใส่นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ซี พี ยู อ่าตอนนี้เราต้องเอาตัวล็อกมันออกก่อนนะครับ นี่นะครับเกียร์เอา ฝาปิดมันออกก่อนนะครับ การใส่เนี่ยนะครับ ให้เราดูขามันให้ตรงนะครับ แล้วก็วางให้มันตรงล็อกนะครับ อ่า น่าจะวางแบบนี้นะ นี่นะครับ ค่อยๆวางนะครับ แล้วก็วางให้มันตรงล็อกนะครับนี่โอเคนะครับ ตรงแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเราก็ปิดมันลงไปเลยนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวอันนี้เข้าไปก่อนใช่ไหม เออ นะครับ แล้วก็ ค่อยดันอันนี้เข้าไปทีหลังนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นตัวซิลิโคนนะครับ อันนี้ผม เตรียมไว้แล้วนะครับนะแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้แหละนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เอาพัดลมของเรานะครับเนี่ยพัดลม ครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ให้เราแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ อืม อันนี้น่าจะไม่มีซิลิโคนแปะอะไรเลย โอเคนะมา เนี่ยมา เอาไว้มันตรงล็อกนะครับ แล้วก็หมุนมันเข้าไปเลยนะครับทีนี้ น่าจะไม่ต้องใส่ที่อันนั้นนะครับผมว่า น่าจะหมุนเข้าไปได้เลย โอเคนะครับ ได้แล้วแหละนะครับอ่ะ วุ่นวายเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะครับ ใครที่ทำครั้งแรกก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะ อ่ะ ครับ อ่ะมันฝั่งไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้วะเนี่ย ฝั่งนี้แน่นแหละครับ ฝั่งนี้แน่นแหละอ่าโอเคฝั่งนี้นะ เวลาหมุนเนี่ยนะครับจะยังให้ดีก็หมุนไขว้เข้าไปก่อนนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับให้พัดลมมันหันออกนะครับ นะครับ นั่นแหละนะครับเราก็วนซ้ายมาแบบเอาแบบไหนนี่แบบนี้ก็ได้นะ ซ้ายนี่ก็จะเป็นสายสี่พินนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะ มันจะต้องวนมาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ก็เป็นสายสี่พินนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย อ่ะโอเค นะครับเรียบร้อยแล้ว อ่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะใส่แรมนะครับ แรมนะครับอ่าผมมีแค่ ผมซื้อมาแค่สล็อตเดียวนะครับวันนี้ อ่า แรมนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับตัวนี้จะเป็นบัสสองพันสี่นะครับ ผมซื้อมาแค่ตัวเดียวแล้วก็ใส่ตัวเดียวไว้นะครับโดยการใส่เนี่ยนะครับ ให้เราใส่ที่ตัวล็อกที่สองก่อนนะครับเป็นคู่นะ อันนี้ผมก็จะใส่ตัวล็อกที่สองก่อนนะครับ อ่านะครับ โอเคนะ เนาะนี่นะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัว เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบตัว เอ็น วี เอ็ม อี นะครับอ่านี่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผม เอาใส่ไว้ ในตัว external box นะครับวันนี้นะ อ่านะครับเพราะว่า มันไม่มีใส่นะครับตัวบอร์ดเก่าเนาะ นะครับนี่นะ ไปใส่เลยนะครับ อ่านะครับ โอเค อ่า คู่นะครับนี่ อ่ามันจะติดอะไรนะแป๊บนึงนะครับ อืมโอเค อ่าน็อตค่อนข้างจะเล็กนะครับ ก็ ก็ใส่ยากนิดนึง อ่าเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ เอาเข้าไปใส่ลงในเคส นี่ก็ power supply นะครับอันนี้เป็นผมเอาตัวเดิมมานะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับอ่ะ อ่า เวลาเราขันเนี่ยเราขันไขว้ก่อนนะ น็อตนะครับอ่า ก็ กันไขว้เข้าไปก่อนนะครับ อืมมันต้องตะแคงใหม่อีกแล้วไหมอ่านี่นะครับ นี่นะครับอ่ะ เคสจะเป็นเคสแบบ มินิไปเลยนะครับก็คือมัน น้อยมากนะ ครับอีกตัวหนึ่งเนาะนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะด้านบนนะครับ อ่าเรียบร้อยตัว ฝาด้านหลังเนี่ยมันหลุดนะครับเพราะว่าผม บอร์ดมันออกนะครับตอนถอดตัว front panel นะครับหมุนเข้าไปเลยเนาะอ่าหมุนเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็อีก ด้านหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะครับอ่านี่ไง นะครับ เรียบร้อยแล้วนะทีนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราต้องใส่ตัว ไอ โอ panel ด้วยนะครับเพราะว่าผมถอดออกนะครับ เนื่องจากว่าเคสตัวเก่าเนี่ยนะครับตัว front panel มันเสียนะครับผมก็เลย ถอดไปลองใส่ดูนะครับปรากฏว่ามันคนละขนาดนะครับแล้วมันก็ใส่กับพื้นนะครับ อ่าแล้วก็ เราก็เอาน็อตนะครับมาใส่เข้าไปนะใส่น็อตเข้าไป อันนี้อ่ะ เอ่อ ค่อนข้างมืดนะครับอันนี้ ผมก็เลยไม่เห็นเหมือนกันนั่นแหละ อ่าเดี๋ยวค่อนข้างจะไขยากนิดนึงนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะไขน็อตเข้าไปเลยนะครับวันนี้น็อตนะครับ น็อตนี้จะเป็นน็อตแบบวงแหวนนะครับ อ่า เราต้องใส่อันนี้ก่อนนะ ต้องใส่อันนึงก่อนนะครับอ่ะ ผมก็จะสายทั้งคู่นะครับมันหลังเลย โอเคนะครับ ไปนะครับแล้วก็ เอาแบบ เอาวงใหญ่ไปเลยนะครับอันนี้ ก็อีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้กล้องอาจจะแลไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ คือมุมกล้องมันไม่ได้นั่นแหละนะครับตรงๆครับ อ่าตรงนี้เนาะ ว่ามันอยู่ลึกด้วยนะครับอันนึง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เออนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับตัวบอร์ดของเรานะครับ ก็มาใส่เลยนะครับอันนี้ นะครับ บอร์ดนะครับนะผมจะเอาบอร์ดมาใส่ได้เลยนะครับอันนี้ ก็บอร์ดนะครับอันนี้ นะครับอ่าก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราต้องใส่ตัว Back ไอ โอ ก่อนนะครับแผงด้านหลังมันก่อนเนาะ แล้วผมขอเอา Back ไอ โอ สักครู่นะครับ นี่ครับ Back ไอ โอ อ่า แกะเลยนะครับนี่นะครับ ก็อันนี้ มันครับ ต้องใส่อย่างนี้ดิใช่ไหม อ่าเรา กดมันเข้าไปนะครับนี่ ระวังมันบาดมือด้วยนะครับอืม มันมีไอ้นี่อยู่นะครับ อ่ารู้สึกเรา โอเคใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเราค่อย ดันมันเข้าไปอีกรอบตอน ใส่บอร์ดนะครับ ซีนะครับอ่าอันนี้ ลงพลังเหลือเกินเอาออกมาสิ เอามาก่อนนะแล้วก็ยกบอร์ดเข้าไปได้เลยนะครับนี่ ค่อยๆก็ได้นะอันนี้ต้อง ค่อยๆนะครับอ่ะ เคลียร์เนี่ยวันนี้ เออ นี่เนี่ย นี่เนี่ยเออเห็นไหม ว่าลืมดูมุมกล้องนะครับอ่ะโอเคได้แล้วเนี่ย แบบนี้นะ ก็ตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยนะ อืมเดี๋ยวนะ ก็จะให้มันตรงล็อกนะครับ แล้วก็ไขน็อตเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นน็อตตัวปกตินะครับที่ แถมมากับตัวบอร์ดนะครับ อ่าไม่ใช่ตัวบอร์ดนะตัวเคสนะครับ แล้วนี่เราใส่พัดลมไปเลยใช่ไหมเออนะครับ ไขครบทั้งหกตัวไปเลยนะครับวันนี้ มันแลไม่เห็นใช่ไหม ตัวหนึ่งนะครับ ขันให้ครบนะครับอันนี้ตัวที่ห้านะครับ อ่ะ น็อตผิดแบบหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ผิดแบบนะครับอันนี้ไม่ต้องไขตัว พี ซี ไอ สล็อตนะครับเออเอามาไขบอร์ดที่เลยซะอย่างนั้นใช่ไหม สุดท้ายนะครับตัวที่หกเนาะ ตัวที่หกนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่หก นะตัวที่หกเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นตัวการ์ดจอนะครับวันนี้ การ์ดจอก็ใส่เข้าไป นะครับมาใส่ผิดด้านแล้วครับนี่ตัวสล็อตที่สองเนาะ อ่าแล้วผมจะแยกมันออกมาก่อนนะครับ อ่าไขควงเราไปไหนวะนี่ไง เอาแยกออกมาเนาะ แล้วก็นี่ครับเปิดสล็อตนี้นะครับผม นี่เนี่ย ก็ ใส่มันเข้าไปนะครับนี้ เพลย์นะครับ มันไม่พอดีใช่ไหมโอเค หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เอา ตัวน็อตนะครับเนี่ยอันนี้ผมเตรียมไว้แล้ว ตรงนี้นะครับ เออหลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไป รู้สึกว่าเราจะต้อง เอานี่ปิดก่อนใช่ไหมเออ ต้องปิดก่อนนะครับแล้วค่อยไขเนาะเออ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ ตอนนี้การ์ดจอมันเป็นแบบตัวเล็กนะครับมันก็ไม่ต้องใช้ตัวไฟเลี้ยงอะไรนะครับแล้วก็ เราก็เสียบสายตัวไฟเลี้ยงของเรานั่นเองนะครับนี้ อ่าไฟเลี้ยงเนาะไฟเลี้ยงตัวบอร์ดนะครับนะครับเป็นสายแบบยี่สิบสี่พินนะครับตอนนี้จะเป็น ยี่สิบสี่บวกแปดนะครับ ผมไปซื้อตัวแปลงมานะครับเป็นแปดพินนะครับ <laughs> ก็เสียบมันเข้าไปครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว สาย ไอ โอ ต่างๆนะครับตอนนี้อ่าที่ไว้เปิดเครื่องเปิดไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เคลีนะครับแล้วก็ เสียบสายอันนี้ใหม่นะครับพอดีผมเพิ่งถอดเพื่อจัดสายอะไรใหม่นะครับเลยต้องเสียบใหม่อีกรอบนะครับตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องนะครับ ไขน็อตกลับไปนะครับไม่ครบนะครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ ก็จะไซส์มินินิดนึงนะครับตัวนี้อ่าประมาณนี้นะครับ